ร่มใส แผ่กิ่งใบสาขา ซ้อนใบ บังฟ้า โอบอุ้มคุ้มฝน ให้ลูกได้สุขกาย
เปรียบพ่อเหมือนร่มไทรนะครับแต่เราอยู่ใต้ร่มไทรทุกครั้งที่ผมเหนื่อย นะครับหรือว่ารู้สึกว่าเพลงนี้ทำไมร้องยากจัง นะครับผมจะมองไปที่เหงื่อที่ไหลตรง จมูกนะครับของพระองค์ท่านนะครับก็ทำให้เรารู้สึกว่า มีกำลังใจนะครับที่จะร้องเพลงนั้นต่อไป เป็นพระพุทธเจ้าเดินดิน ให้กับเราทุกคนนะครับ เราเป็นลูกนะครับเราก็ต้องรักพ่อ นะครับพ่อเป็นผู้ให้นะครับแล้วเราล่ะ จะให้อะไรกับพ่อบ้างนะครับ